ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาไต้กระปอมครับ นี่ครับ เอาตอนกลางวันมันเอายากครับ มันแดดร้อนครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เราก็จะหาส่องตามง่าไม้เอ้ยไม่ใช่กิ่งไม้แบบนี้ครับ นี่ครับส่องมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ หาครับนี่ครับ ปึ๊บเราก็จะส่องไว้แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะมองผ่านกล้องนะครับ จะได้เห็นภาพเหมือนกัน โอ้ นั่นดีครับ นั่นดีครับนั่นดีครับนั่นดีครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ วิธีการนอนเผินจะนอนแบบนี้ครับนี่ครับ นี่คือตัวกระปอมคุณผู้ชมครับ นี่ครับ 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 นี่คือกระปอมครับ วิธีการนอนมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ แล้วก็ทีนี้มันจะ ไม่ขยับเขยื้อนครับ เราก็ เออเออ ก็ปั๊บนี่อย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับนี่ครับได้มาหนึ่งตัวแล้วคุณผู้ชมครับ อ่า มันต้องมีอีกครับมันต้องมีอีกครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อคุณผู้ชมครับ เฮ้ย มาลุ้นกันต่อคุณผู้ชมครับ โอ้ หนูครับคุณผู้ชมครับหนูหนู มีหอดหนูครับโอ้โห เดี๋ยวมันจะมีหรือเปล่าครับแถวนี้ครับ ปึ๊บ โอ้ย เอามาดูกันต่อครับ มันจะมีไหม โอ้ นี่ครับ จิงจกมันหากินตอนกลางคืนก็ได้ครับนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับนี่ นี่นี่นี่ <laughs> จอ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  ไอ้ เดี๋ยวเราเอาไปปล่อยที่บ้านเราดีกว่าครับ น่าจะมีกระปอมอยู่แค่ตัวเดียวครับ เราอาจจะส่องดูไม่หมดครับ เดี๋ยวแบตเตอรี่เราจะหมดก่อนอ่ะเดี๋ยวไปปล่อยกันที่บ้านครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับ ได้มาหนึ่งกระปอมครับ นี่ครับ แต่แบตเตอรี่เราจะหมดครับอ่ะ ได้มาหนึ่งตัวครับ ไม่พอก้อยครับ เดี๋ยวปล่อยเลยแล้วกัน ปึ๊บอ่านี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับโอ้โห อ่า ยังไม่หมานเท่าที่ควรนะคุณผู้ชมครับ ได้กระปอมเป็นกระปอมคอแดงครับ มาหนึ่งตัวครับเพราะตอนกลางคืนนี่เขาจะเชื่องครับเขาจะไม่วิ่งไม่กระโดดครับ นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหโคตรหล่อเลย นี่ครับอืม อ่าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ้านนอก Station ของเราด้วยครับ หาอยู่หากินทำมาหากินแบบบ้านๆอีสานเฮาครับ พบกับความสนุกสนานเพลิดเพลินได้ไม่จำกัดครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม